Two three สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องของดีแชนแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม จะมา เปลี่ยนกระถางให้กับ บอนพญาจงอางของผมนะครับ อันนี้คือบอนพญาจงอางนะครับ ดูดิครับพญาจงอางสวยมากครับ รูปทรงใบเขาสวยมาก อันนี้เป็นกระถางเล็กไปแล้วนะครับ กระถางแปดนิ้วนะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนให้กระถางใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้แปดนิ้วนะครับ เราก็ ดึงเลยครับ ดึงขึ้นมาจากกระถางกระถางเดิมเลยครับ ดึงครับ ถ้ามันไม่ออกก็เราก็ตบข้างๆหน่อยหน่อยนิดนิดนิดหน่อยนะครับ มันก็จะออก อันนี้เอาเอาดินเก่าออกไปนิดนึงครับ เนื่องจากมันขาดความอุดมสมบูรณ์ไปนิดนึง เราจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ด้วย นะครับ ถ้าเกิดมันมีราก เยอะ ก็สามารถ ตัดออกได้บางส่วนนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องไว้เยอะเกินไปนะครับ อันนี้รากก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราจะไว้ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนกระถางเป็นสิบสองนิ้วครับ อันนี้สิบสองนิ้วนะครับ ใหญ่ขึ้น อันนี้ใส่ดินถุงไว้แล้วนะครับ ผมใส่ดินรอง รองก้นกระถางไว้ อ่า ใส่ตัวนี้ลงไปครับ แล้วก็ เราใส่ดินนะครับ ใส่ดินเพิ่ม ใส่ดินเพิ่มลงไป อ่าครับ ใส่ดิน ใส่ดินสักประมาณครึ่งกระถางครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตร สิบสาม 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 นะครับ ก็ใส่ลงไปใช้ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนครับ ประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่อยใส่อีกครั้งหนึ่ง ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในการปลูกของผมนะครับ ตัวนี้คือสตาร์เกิลจีครับ สตาร์เกิลจีป้องกันแมลงกินใบ เชื้อราต่างๆนะครับ โรยรอบโคนครับ ผมจะใส่แค่ปลายช้อนกินข้าวนะครับ ปลายช้อนกินข้าว กะกะเอานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ หลังจากนั้นก็จะเทดินใส่ลงไปจนเต็มครับ ถ้าใครที่ปลูก ปลูกใหม่ หรือว่าเปลี่ยนกระถางก็จะทำแบบวิธีเดียวกัน ถ้าปลูกใหม่ๆก็ทำอย่างนี้เหมือนกันครับ ใส่ ปุ๋ยออสโมโคสไว้รองที่กลางกระถางแล้วก็ ใส่สตาร์เกิลจี ทำเหมือนเหมือนกันครับทำเหมือนกันปลูกใหม่กับเปลี่ยนกระถาง นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับง่ายๆเองกดดินแน่นๆนะครับ แล้วก็เราจะเว้นพื้นที่ข้างบนไว้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เว้นพื้นที่ไว้นิดนิดหน่อย ด้านบนตรงนี้ ไว้เพื่อรดน้ำไม่ให้น้ำมันกระเด็นออกนอกกระถาง หรือว่าไว้ใส่ปุ๋ยคอกพวกขี้วัวพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ใบเก่าๆเราก็ใบแก่ๆเราจะตัดออกไปซะบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาไม้หาไม้มาปักปักประคอง ประคองใบของเขานะครับ เป็นอันเสร็จพิธี หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ